สวัสดีครับ เกษตรกรตัวน้อย คนบ้านเล็ก แต่หัวใจมุ่งมั่นนะครับ เราพาทุกท่านมาพบกับวิธีการเลี้ยงกบในพื้นที่เล็กๆ พื้นที่ข้างบ้าน ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ใหญ่นะครับ เราไปชมกันได้เลยนะครับ ไปเลย เรามาดูการปล่อยลูกกบนะครับ วันนี้นำลูกกบมา 600 ตัว มาปล่อยลงบ่อนะครับ บ่อของเราจะเป็นบ่อปูนส่วนหนึ่งที่ใส่น้ำนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพื้นที่ดินนะครับ มีพาลี่ขุดดินปักเสาล้อมรอบนะครับ จะเป็นบ่อธรรมชาติ บ่อเล็กๆ สามารถทำบ่อข้างบ้านได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีบ่อใหญ่นะครับ เรามาดูครับผมในการปล่อยลูกกบ ส่วนหนึ่งผมก็ปล่อยมาแล้วครับ ประมาณ 300 ตัว นี่จะปล่อยลงเพิ่มอีก 300 ตัวนะครับ รวมแล้วเป็น 600 ตัวครับ ดูลูกกบกำลังน่ารักนะครับ ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์มาตรฐาน ไซส์ตัวละประมาณบาท 50 นะครับ ตัวใหญ่จะแข็งแรงนะครับ เราเลี้ยงกบเราไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ใหญ่ เรามีพื้นที่เล็กๆ ก็สามารถเลี้ยงเพื่อดูเล่นหรือเพื่อไว้ทำกับข้าวของเราก็ได้ครับ การดูแลเราจะมาเปลี่ยนน้ำให้เขาสม่ำเสมอ ดูว่าน้ำเริ่มเสียหรือยังนะครับผม ส่วนการให้อาหารเราก็จะหว่านตรงน้ำและวางไว้ที่ถาดนะครับ เพื่อให้ลูกกบได้มากิน ดูความน่ารักของเขานะครับ ลูกกบวัยกำลังน่ารัก หากท่านชอบคลิปการเกษตรกรแนวๆนี้ ช่วยติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับช่องเรา สร้างคลิปดีๆ มีสาระให้ทุกท่านได้ชมเรื่อยๆนะครับผม เมื่อสักครู่นำอาหารเอาไปให้ลูกกบนะครับ ตอนนี้ เริ่มที่จะมากินอาหาร ก็จะมีอาหาร เม็ดลอย แล้วก็ข้าวสุกนะครับ